บัดนี้วันที่1ธันวาคมพุทธศักราช2567เป็นวันที่11ที่ข้าพเจ้านางสาวชลดาเลืองสีจันทร์ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปะัปปิริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและลึกได้มีสมาธิ จดจอในอัคาระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน 1. ชุมนุมเทวดาสมันตาจักกะวาเวสุอัตตราคัฉันตุเทวตาสัตธรรม,มังมูนิราชันสุสุนัตตุสุมุงสุ้าโมขาถังสักเกกาเมจรูเปคิริศิขาราเตเนจันตาดิเขวิมาเนทีเปรักไถจากาเม รู้ว่านะคะหานนเคหะวัตถุมหิเคเต,เตภุมิมาจายันตุเทวาชาระทาระวิกาเมยะขันทับพะคะนาคาตัดทันตาสันติเกยังมุนิวะราชนางสาวะสาทาโวโเมสุนัตตุธรรมะสาวนาการโออยมมะพันตาธรรมะสวนาการโออยมมะพันตา ธรรมมะสวนาการูอยยม,มพันตา 2. โบทสวดนมัสการพระพุทธเจ้านโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะสามบทสวดไตรสารณคคมพุทธังสารนางาังคชฉามิธรรมังสารนังคชฉามิสังฆังสารนังคชฉามิ ท,ท,ทุติยมปีพูททางสารนางคชฉามิทุติยมปีทำมังสารนางคชฉามิทุติยมปีสังฆังสารนางคชฉามิตติยมปีพุททางสารนางคชฉามิตติยมปีทำมังสารนางคชฉามิตติยมปีสังฆังสารนางคชฉามิสี่บทสวดสัจกิริยาคาถา นัตถิเมสารนังอันยังพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโสติเมโหตุสพพะทานัตถิเมสารนังอัญยังธามโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโสติเมโหตุสพพะทานัตถิเมสารนังอันยังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโสตถิเมโหตุสพพะทาห้ามหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสัม,มย,ยังพระควาสากเกสุวิหารติกปิระวัตถุสมิงมหานวณนีมหาตาพิขุสังเคนะสิทธิงปัญจามาเตหิพิขุสเตหิสัพเเหวะอารหันเตหิทัสาหิจาโรกาธาตูหิเทวตายยยเยยภูเยนะสันนิปติตาโหนติพระหวันตัง ทัศานายะพิขุสังฆาจะอาทโขจตุนังสุทาวาสาวกิกานังเทวานังเอตปะทะโหสิอายังโขภะคะวาสาเกสุวิหารติกปิระวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสะเคนะสะทิงปัญจมาเตหิพิขูส,เนะสะเตหิสพเ,เพเหวะอรหันเตหิ ทาสาหิจารกทาตูหิเทวตาเยยภูยเยนะสันนิปติตาโหนติพระควาตังทัสนายะพิขุสังคจจะยันนูนะไมายามปิเยนะพระควาเตนุปสังกามยามะอุปสสังมิตวาพระควาโตสันติเกปัจเจกะคาถาพาเสยยามาติ อาทาโขตาเทวตา,วตาเสยยะถาปินะมามะภาลวาปุริโสสัมมิชิตาวาพาหังปะสาเลยะปะสาดิตังวาพาหังสัมมิชันเยนะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเสวสุเท е เวสุอันตราหิตาพะควะโตปะปุระโต ปาตูระหังสุอาทาโขตาเทวตาพระคาวตังอภิวาเทตวาเอกะมันตังอาถังสุเอกะมันตัง,ง,ตงทิตาโขเอกาเทวตาพระคาวโตวสันติเกอิมังคาถังอาภาสิมหาสมมายโยป่าวะนัสมิงเทวากายาสามาคาตาเอทาตัมหะอิมัง ธรรมมะสะมะยังพิขาตาเยวะอปาราชิตาสานคติอะทังโขอัปารา,า,ทา,า,ราเทวตาพระควัตโตสันติเกเอิมังคาถังพอะพาสิตาราพิขโวสัมมาหะหาสูงจิตตังอันตโนออุชุกะมักกะสุ สารถีวเนตานิคะเหวาอินทาริยานิรขันตติปันธิตาติอะทาโขอะปราเทวตาพระควะโตสันติเกอีมังคาถังอาภาสิเฉตวาขีรังเฉตวาปลีคังอินทขีรังโอหัจมะเนชาเตจารันติ สุทาวิมาราจากขุกกะมาตาสุธันตาสูสูนาคาติอาทาโขอาปาราเทวตาพระคาวะโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเยเคจิพุทธังสารานางคาตาเสนาเตขามิสันติอาปายะภูมิงปาหายะมุเนสังเทหังเทวากายัง ปาริปูเรสันติตีอทาโพภะควาพิขูอามันเตสิยยยเยยฟูเยนะพิขเวทัสสาสุโรกธาตูสุเทวตาสันนิปต,นติตาโหติตทาค้าตังทัสนายะพิขุสังคัตยิจะเย,ยปิเตพิขเวอ่ะเหสุงอาตีตามัฐานังอารหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัปีพระควัตานังเอตาปารมามเยวะเทวตาสันนิปติตาอะเฮสุงเสยยะถาปิไมหังเอตารหิเยปิเตพิขเวพรวิสันติอนาคาตามัทถานาังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิพระควัตตานังเอตาปารามาเยวะเทวตาสันนิปติตา ขวิสันติเสยยะหาปิไมหงังเอตระหิจิขิขิสามิพิขเวเทวากานาญานางังนามานิกิตตายิสามิพิขเวเทวากายานางังนามานิเทนิสามิพิขเวเทวากายานางังนามิตินามานิตังสุนาทสุุธาสาธุกังมานาสิกะโรทะ ภาศีสามิติเอวัมพะควาติโขเตพิขูพะควาตโตปัจจะโสสูงพะควาเอตธา,าโวจะสีโลกะมะนุสากัดสามิยันทาภุมมาตัสสีตาโยสิตาคิริคัมพรังปฏิปะหิตตาสามาฮิตาปูทู สีหาวาราสันลีนาโดมังหังสังพิสัมพูโนโอถาตามานาสาสุทธาวิปัสสันนามานาพิลาพินโยปัจจะสะเตยัตวาวันีกาปิรัทธวะเถตาโตอามันติอามันตยิสัทธาสาวเกสารเนราเตเทวากายาอภิกันตา เตวิชานณถะพิขเวเตจะอาปะอาตัปะมาการุงสุตวาผูทธราสานังเตสัมปะตุราหูยานัตอะมานุานาสานังทัสานังอเปเกสาตามัทธขุงสหัสสังอาทิอาทะสังตาริงสาตังเอเกสหัสสานังอะามานุสานามัทะสูม อาปาเกนันตามัทักขุทิสาสัพาภูราอาหุงตันจะสัพพังอภิยายักวาวักขิตวานะจักคุมาตาโตอามันตยิสัทถาสาวเกสารณีสาสานีระเตเทวากายาอภิกันตาเตวิชานทะพิขาวเยวูหังกิตตยิสามิ คีราหิอนุปุพะโสตัดสัตตาสาหัสสาวะยะขาภูมมากะปิละวัตทาวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสิโนโมทามามนาอาภิกามุงพิขุนางสัม,มิติงวะนาง ชาสาหัสาเหมะวตายะขานานัตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนณวันโตยะสัตสิโนมูทามานาอภิกามุงพิขุนางสัมิติงวานังอิเจเตโสราะสาหัสายะขานานัตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนณวันโตยะสัตสิโนมูทามานาอภิกามุงพิขุนางสัมิติงวานัง เวสามิตาปัญจา,าตายะขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสัสซีโนมูทามนาอาภิกามุงพิขุนางสม,มิติงวานางภุมพิโรราชาค้าหิโกเวปุรัสะนิเวสานางพินโยนางศาตาสาหาสังยะขานางปา,ป,าปาริปายิรูปาสัตติ ภูมิพิโรราชะคหะิโกโสปาคะสาม,มิติงว่านังปุริมันจะทิสังราชาาตารัฐโถปัสสาสติคันพับพานังอาธิปติมหาราชายาศาสีโสปุตตาปิปาสะพาหาโวอินทามานามหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาศาสีโนโมทะโม,ทะม,ท,ะม,ท,ะมทะมานา อภิกามูพิขุนางสำม,มิติงว่านางยักขีนางจะที่สังราชาวิรูโโหตัดปัสสาสติภุมิพันฐานางอาทิปติมหาราชายาสาสิโนโสปุตตาปิมาตัดสะพาหาโวอินทามานามหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยาสาสิโนโมทามานาอภิกามุงพิขุนางสม,มิติงว่านาง ปจ,จิมาจ่าที่สังราชาวิรูปโขปสาสตินาคา,านางอธิิตมหาราชายาสัสิโสปุตตาปิตาสะพาหาวอินทมานามหาพรราาอิทิมัโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสิโนโมทามานาอภิกรรมมุงพิขุนังสม,มิติงวะนางอุตราัจจที่สังราชากุเวโร ตาปัสสาสติยะขานังอาทิปฏิมหาราชายะสัสิโสปุตตาปิตัสสะพาหาโวอินทามานามหาพาราอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยะสัสิโนโมทามานาอภิกามุงพิคุณนางสม,มิติงวะนางปาดิทะมาทิสังทัตตารัโถทักขิเนนะวิรูหโก ปัจจิเมนะวิรูปโขกุเวโรอ,อุตตะรังที่สังจัตตารโรเตมหาราชาสัมมันตาจัตุโรทิสาททัตรามานาอัททางสุวันีกาปิลาวัตถุทเว เตสังมหาวิโนทาสาอาคูวาจคิกาสาถามายากุลเกนทุเวนเทนทุวิทูจวิทุโตสาหาจันทาโนกามมาเศโถจาก,กินนุธมัตถุนิมัตถุจัปานาโทโอปะปะ,ปะมัตโยจัเทวสุโตจะมาตาลิจิตตาเสโนจัคันทัพโพนาราราชา นโรราชาชโนสะโพอาคูปัจจสิโขเจวะติมพารูสุริยะวัจจาสาเอเตสัจเยจ,จาราชาโนคาทานพาสหะราชุพิโมทามานาอากพิกามุงพิกขุนังสัม,มิติงว่านางอาทาคูนาสะสานาคา เวราสาสาหัตตัดฉากาสัมภาละตะสาราอาคูปายาคาสาหัตยาติพิยามุนาตาราหัสถาจะอาคูนาคายาสาสิโนเอราวะโนมหานาโคโสปาคาสม,มิติงวานังเยนาราชาราเชสหัสาหา,า,หารันติ ทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเอหาสยาเตวานามชาปตาจิตตาสุปันนาอิทธิเตสะนามังอาภยันตหานาคราชานามาสีสุปันนาโตเขมามากาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิ อุปาหายันตานาคาสุป,ปันนาสารณะกังมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมมุทังอาสุราสุตาพาตาโรวาสาวาเสเต,เตอิทธิมันโตยะสสีโนการากันชามหาพิสมาอาสุราทานเวคาสา เวปาจิตติสูจิตติจปะปหาราโทนะมุจีสาหาัสสาตจะพาริปุตานางังสัพเพเวโรนะมานะนะเวโรจะนามกายะสันนิติตวาพาลิงเสนงังราหุพาทันมุปาขมุงสามายโยธานิ พันทันเตพิ่ขุนางสาม,มิติงมะนางอาโปจะเทวาปติวีเตโชว,วายโยตถาขมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจะจะสะสาสะหะเมตาการุนิกากานิกาอาคูเทวายะสัส,สิโนท่าเสเตท่าสาถสากายาสัพเพนาน,นัตตะวันน,นิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาัสาสีโนมูทะมานาอาภิกามูงพิขุนางสัม,มิติงวานางเวนทูจะเทวาสาหะลีจะอาสามาจะเวทุยยะมาจันทสูปานิสาเทวาจันทมาคูปารกิตาสุริยันปสูนิสาเทวาสุริยะมาคู ปารักข,ขิตานาทขะาขิตตานิปุรักขิตาวาอาคูมันท่าพาราหากาวสุนังวาสโาวเสโถสักโกปาคะาปุรินท่าโททาเสเต,เตทะสะถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยะสาสีโนมูทะมานาอาภิกามุงพิขุนังสมมิติงว่านังอาถาคูสหภูเทวาชารามัคีสิขาริวะอาริทากาจะโรชาจะอุม,มาบุพะนิภาสีโนอรุณาสหัดธรรมจะอัตตุจาจะ,จะ อาเนชกาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสาวาเนสินท่าเสเตทาสาถากายาสาเพนาวัตนานต,ตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัตสิโนมูทามานาอภิกามูพิขุนางสม,มิติงวานังสามานามหาสามานามานุสามานุสุตตมา พิกถาปาทูสิกาอาคูอาคูมโนปาทูสิกาอาถาคูอาหาระโยเทวาเยจโรโหิตวาสิโนปาคปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายะสันสิโนทาเสเตทาสาถากายาสัพเพมานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยะสาสิโน โมทะมานาอภิกามุงพิขุนังสามิติงวานางสุกกากะรุมหาอารุณาอาคูเวคานาสาสาหาโอทะตะใครหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสามาคตาหาราคะชาสมิสกาจะยะศาสิโนทานายังอาถาปาชุนโนโยทิสา อภิกวัสสันติท่าเสเตทาสานถากายาสัพเพนาวัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสสิโนโมทามานาอาภิก,กามุงพิขูนางสัม,มิติงวานังเขมิยาตุสิตายามากัตทากาจะยาสัสสิโนลามพิตตารารา มะเศรษฐาชิโชตินามาจะยสาวานิมาราตติโนอาหูอาถาหูปารานิมิตาท่าเสเตท่าสาถากายาสาเพนานตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะศาสีโนมทะามาณาอาภิกามุงพิกุนังสม,มิติงวานัง สัตเทเตเทวานิกายาสัพเพนานตะวันนิโนอิทธิมันโตนานะวะเยนะอัดขาฉุงเยยสัตเจยะสาธิสาปะหะปะวุธะชาติมักขีลังโอทิตินนะมานาสาวาะวังทักเขมูทะตะรังนาคังจันทะวะอสีตาติตังสุพัมมา ปารามโตจะปุูตาอิทธิมาโตสหะาสานังภุมมาโรติโสจะโสปาคะสามิติงวะนางสหสรรมมโรกานางมหาพรหม,มะทิติทิฐะติอุปป,ปันโนชุติมันโตพิสากามิโยยะสาสิโน ยาสัสสีโสทัเสะอิสาราอาคูปัจเจกวาสาวัติโนสัตเตจะมัทธโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจะสาเพอภิกันเตสินเทเทเวสาพัมมะเกมาริสนาอาภิกามิปัสสะกัสหะกัหัสะมัญญที่ยัง เอทะคันทะทะพันทะทะเรราเคนะพันธะมัตถุโวสามันตาปาริวาเรทะมาโวมุจิทะโกจินงังอิติตัทะมหาเสโนกันหาเสนัง่งอเปสยิสสาอิปานินาตารมามะหจจะสารางังกัตตวานะเพระวงังยะถา ปาวุสะโกเมถูอานายันโตวิสุชุโกตาถาโสปัจจุทาวติงสังพุทโธสังกุโทโธอาสายะวะเสตันจะสับพังอาพินยะยาวะยายะววะขิดวานะจักขุมา ตตาโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสะเนนาเตสามาเสนาอาภิกันตาเตวิชานธะพิขาวเตจะอาปะปะ,ปะมะกะรุงสุตตะวาพุทธศาสสะสาส,าส,าสานางวีตาราเคหิปะกามุงเนสังโลมัมปิพินชัยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพายา ตีตายาสัสสิโนโมทันติสาหาัสภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติหกรรมาจักกับปวัตนสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสามย,ยังพัควาพาราณสิยังวิหาระติอิสิปตาเนมีขาทาเยตาราโขพัควาปัญจาวัคีเยภิกขูอามันเตสิ เทวเมพิกเวอัตาปัปพาชิเตนะนาเสวิตาพายโยจายังกามสุกามาสุขังลิกานุโยโคฮีโนคัมโมโปทุนชานิโกอาณาดิโยอาณาถะสายหิโตโยจายังอตาการิริมาธานุโยโคทุกโขอาณาดิโยอานันทาสายหิโตเอเตเตพิกเว อุโพอันเตอนุปคัมมะมาชิมะปฏิปทาตาทาคเนนะอภิสัมพุทธาจักขุงการณียานะการณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติ กตามาจาสาพิคเวมัชิมาปฏิปทาตถาคาเตนะอาภิสัมพุทธาจักคุงการณียานาการณีอุปสมายะอภินย,ยะสัมโพทายะนิพานายะสังวัตติอายาเมวะอาริโยอตทังคิโกมคโคเสยยะที่ถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากรมมันโต สัมมาอาชีโวสัมมาวายามุสัมมาสติสัมมาสมาธิอียังโขสาพิขเวมาฉิมาปฏิปทาตถาคตเณนะอะภิสัมพุทธาจากคุงการณียาณการณีอุปสมายะอภิญญายะสมโพธายะนิพานายะสังวัตติอีทางโขปนาพิขเวทุกขาอริยสัจจังชาติปิทุกขาชาราปิ ทุขามารณะปีทุกขงังโสกปะดิเทวะทุกขาโทมะนสุปายาสาปีทุกขาอป,ปะอป,ปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปะโยโคโทุกขโ,ยโ,โกขายามปีฉังณพระพันติตมปีทุกขงังสังขิเตนะปัจจุป,ปาทานาขันธาทุกขาอีทางโคปานาพิขเว ทุกขะสมุทธยโยอริยสัจจังยายาังตันหาโปโนภาวิกานันทิราคะสาหะคาตาตัตตาราตตตาราพินันทินีเสยยชีถังกามตันหาภาวะตันหาวิภาวะตันหาอีทางโขงปะนาพิคเวทุกขะนิโรธโออริยสัจจังโยตาสายเยวะตันหายะ อาเสสาเวยาคณีโทจาโคปนินที่นัตตะโคมุติอานาระโยอีทังโคปนาพิคเวทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอาริยะสัจจังอยายะเมวะอะาถังคีโก อารีโยอัตถังคิโกมัคโคเสยยะท,ทีถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากรมมันตโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอีทางทุกขงังอริยสัจจังติเมพิฆเวบุเพอน,นุสัสสุเตสุธรรมเมสุจกักขุทุธปัทียานางังอุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัปปิ อารโารโกทัปทิตังโขงปนิทังทุกขังอริยสัจจังปาริเยยันติเมพิขเวบุเพอนาัน,านุสสุเตสุธรรมเมสุจากคุ้ง